สวัสดีครับสำหรับคณิตศาสตร์ป .2 ข้อสอบ TEDET ปี 2557 นะครับในส่วนที่ 1 ข้อ 1 ถึงข้อ 10 นะครับ ในส่วนนี้เป็นข้อสอบระดับง่ายนะครับซึ่งข้อสอบนั้นสามารถที่จะดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ของ TEDET นะครับ tdet.or.th นะครับก็จะมีคลังข้อสอบให้ท่านได้ ศึกษานะครับถือว่าเป็นเว็บไซต์ที่มีประโยชน์มากๆนะครับ ข้อสอบรวบรวมตั้งแต่ป .2 จนถึงป .6 แล้วก็ม .1 ถึงม .3 นะครับเรามาดูข้อสอบนะครับป .2 นะครับปี 57 ดูนะครับเริ่มต้นที่ข้อที่ 1 ครับจำนวนในสี่เหลี่ยมคือจำนวนใดนะครับ77 78 แน่นอนครับตัวนี้ 79 80 81 สี่เหลี่ยมก็คือ 79 นะครับแต่ละช่องห่างกัน 1 หน่วยนะครับดังนั้นนะครับก็เอา 78 บวก 1 ได้ 79 คำตอบช่องว่างก็คือ 79 ครับ ทีนี้มาดูข้อ 2 ครับข้อ 2 บอกว่าสี่เหลี่ยมนี้คือความยาว 1 หน่วย และแล้วแถบกระดาษนี้มีความยาวกี่หน่วยครับก็นับเลยครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 นะครับ9ช่องก็ 9 หน่วยนะครับแถบกระดาษยาว 9 หน่วยนะครับคือคำตอบ มาดูข้อที่ 3 b เท่ากับจำนวนใดนะครับจำนวนที่ให้มาก็คือ 220 230 240 250 จะห่างทีละ 10นะครับเพิ่มขึ้นทีละ 10 ดังนั้น A ก็เพิ่มอีก 10 ครับเอา 250 บวก 10 ได้ 260 B ก็เอา 260 บวก 10 ได้ 270 นะครับ จาก 270 ก็เป็น 280 ดังนั้นนะครับ B ที่ถามก็คือ 270 ครับ ทีนี้มาดูข้อที่ 4 มีส้ม 56 ผลกินไป 32 จงหาว่า ส้มนะครับเหลือกี่ผลนะครับ ก็เอา 56 ลบ 32 เท่ากับ 24 ผลนะครับอันนี้ก็คือคำตอบครับ คำตอบก็คือ 24 ผลนะครับ ทีนี้มาดูข้อ 5 นะครับจำนวนในข้อใดมีค่าเท่ากับ 10 นะครับ จำนวนที่มากกว่า 9 10 อยู่ 9 นะตัวนี้จะได้ 99 นะ จำนวนที่มากกว่า 99 อยู่ 1 อันนี้ได้ 100 ครับ ก็เอา 99 บวก 1 ก็ได้ 100 นะครับ ข้อที่ 3 นั้นบอกจำนวนที่มีอยู่ 10นะครับมีจำนวนที่มี 10 อยู่ 5 ครั้งครับ 10 อยู่ 5 ครั้งนะ ก็คือ 10 บวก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  10 5 ครั้งก็ได้ 50 หรือจะเอา 10 คูณ 5 ก็ได้ 50 นะครับ อันนี้ก็คือนะครับได้ 50 นะครับ ถัดมาข้อ 4 ครับจำนวนที่มากกว่า 70 อยู่ นะครับ 20 นะครับ จำนวนที่มากกว่า 70 อยู่ 20 ก็คือ 90 ครับ ตัวข้อสุดท้ายครับจำนวนที่น้อยกว่า105อยู่100นะครับ105นะน้อยกว่า105อยู่100นะครับก็คือ5ครับ ดังนั้นนะครับข้อ2เท่านั้นนะครับที่มีค่าเท่ากับ100ครับคำตอบคือ2ครับ ทีนี้มาดูข้อ6นะครับเมื่อพลิกรูปสามเหลี่ยมไปทางด้านขวามือจะได้รูปใดนะครับเมื่อพลิกไปทางขวานะครับปลายที่อยู่ด้านซ้ายก็ไปอยู่ชี้ด้านขวานะครับ ลักษณะนี้นะครับก็คือข้อ3ครับจะเหมือนกับรูปในข้อ3นะครับ ทีนี้มาดูข้อ7ครับ อันนี้เริ่มซับซ้อนขึ้นแล้วนะครับไปปลายข้อ ง่ายนะครับก็จะเริ่มยากขึ้น เวลา 6:30 น.เข็มยาวของนาฬิกาชี้ที่เลขใดนะครับ1ชั่วโมงมี60นาทีนะครับแล้วก็ มีในหน้าปัดอยู่นะฮะเท่าไหร่ครับ12ตัวนะฮะ12เลขนะครับ ทีนี้ถ้า นะครับ30นาทีก็คือครึ่งหนึ่งครับครึ่งหนึ่งนะครับก็คือเลข6ครับ เข็มยาวจะชี้เลข6เสมอเมื่อเวลา30นาทีนะครับจะเป็น 7:30 6:30 8:30 นะครับเข็มยาวจะชี้ที่เลข6นะครับ คำตอบก็คือ6ครับ ทีนี้มาดูนะครับข้อ8นะครับข้อ8 41นะครับลบ3ได้38นะครับ38ลบ6ได้เท่าไหร่ครับ ก็32นะครับ38ลบ6ได้32 32ลบ2ก็ได้30ดังนั้นสามเหลี่ยมก็คือ30ครับ คำตอบคือ30นะครับ ทีนี้นะครับในข้อ9นะครับ ข้อ9นั้นก็คือจำนวนผลบวกผลลบต่อไปนี้นะครับมีกี่ข้อที่มีผลลัพธ์มากกว่า60นะครับ เราจะเห็นว่าผลลัพธ์ที่มากกว่า60มีอยู่2ข้อนะครับแต่ว่าถ้าหากเราดูเผินๆนะครับดูแบบเร็วๆนะครับมากกว่า60ก็ไก่นี่มากกว่า60แน่ๆนะครับเพราะอะไรครับ ตัวนี้ก็60แล้วนะครับบวกกันเกินแน่ๆนะครับตัวนี้เกินนะครับ ตัวข้อไข่ขอไข่นะครับ70ลบด้วย40ตัวนี้นะครับไม่ถึงแน่ๆนะครับ50นะครับลบด้วยเท่าไหร่ครับ20นะครับ เราสังเกตที่หลัก10เนี่ยเราก็พอจะตัดสินใจได้นะครับ6 50ลบด้วยนะครับ20ก็เหลือแค่ประมาณสัก30นะครับไม่ถึงครับ70ลบ50ไม่ถึงแน่ๆนะครับ แล้วก็นะครับ38บวก36 3บวก3เป็น6นะครับแล้วมีเศษด้วยเกินครับจอจานมากกว่าแน่นอนนะครับจอจานมากกว่านั้นจากนั้นมาฉอชิงครับ1บวก4ได้นะครับ3บวก1ได้4นะเศษก็ไม่ถึงนะครับเศษก็ได้แค่6ก็เป็น46ดังนั้นนะครับคำตอบก็คือมีอยู่2ข้อนะครับหรือจะรวมกันทั้งหมดก็ได้หรือจะบวกคร่าวๆก็ได้นะครับเพราะว่า ถ้าเราสังเกตดูนะครับ อย่างเช่นตัวนี้3บวก3เป็น6นะครับ และมีเศษด้วยนะต้องเป็นนะครับเกิน 60 แน่นอนนะครับ ดังนั้น กอไก่กับจอจานก็จะ มากกว่า 60 คำตอบก็คือ 2 ข้อครับ ทีนี้มาดู ข้อ 10 ครับข้อสุดท้ายในส่วนของข้อง่ายนะครับ จำนวนเลข 3 จำนวนนะครับในรูปประโยคบวกนะครับ สามารถเขียนอยู่ในรูปประโยคการลบได้ 2 แบบนะครับ นี่คือประโยคบวกนะครับ และประโยคการลบนะครับ ก็ต้องมีลบนะครับ จงหาว่าสี่เหลี่ยมนั้นคือจำนวนใดนะครับ สี่เหลี่ยมคือจำนวนใด ก่อนอื่นนะครับ ในประโยคบวกตัวนี้นะครับ ผมแนะนำให้สลับซ้ายขวากันครับ เอา 58 มาอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ แล้วเอา 26 บวก 32 มาอยู่ฝั่งขวามือนะครับ จากนั้นนะครับ ยกประโยชน์นะครับ ยกนะครับตัวเลขนะครับที่อยู่ ขวานะครับขวาไปทางซ้าย พอยกนะครับตัวนี้นะครับย้ายมานะครับมาซ้ายก็จะเป็น 58ลบ26 เท่ากับ 32 นะครับ เสร็จแล้วก็สลับกันครับ เอา 32 มาเอา30 26 กลับนะครับ32 มา 26 กลับก็ได้ 58 ลบเท่าไหร่ครับ 32 เท่ากับ 26 คำตอบสี่เหลี่ยมที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าก็คือ 58 นะครับ ส่วนของข้อง่ายนะครับก็จะเป็นข้อ part ที่นะครับดูเหมือนจะไม่ยากแล้วก็เป็นส่วนที่เรานะครับน่าจะต้องทำให้ได้ทั้งหมดทุกข้อนะครับ เพราะว่า เป็นแต่ละข้อนั้นง่ายแล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะครับท่านใดสนใจก็สามารถติดตามชมคลิปถัดไปได้ สวัสดีครับ